เฌอเบ็ทพาเนี่ย สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่วันนี้เรามาที่ KFC นะคะ วันนี้
มาทำอะไรคะ
มากินเฟรนช์ฟรายค่ะ
อยากกินเฟรนช์ฟรายเหรอมีตังค์ไหม
หนู มีตังวันนี้หนูกับพี่เบมีตังนะคะมาดูกันว่าพี่เบมีตังเท่าไหร่
ไหน ไหนมีตังค์เท่าไหร่นะ ขอดูของน้องเฌอเบ็ทก่อนละกัน หรือว่าพี่ออมเล็ตก่อน
ก่อน
อันนี้เป๋าตังออมเล็ตเลยนะคะ
มีอันนี้ด้วย
ไหนมีตังค์เท่าไหร่ โอ้แล้วก็บอกว่าจะไปช้อปปิ้งกับแม่อูเนี่ยนะทำไม น้องออมเล็ตจะไปซื้ออะไรคะต่อ คือถ้าเกิดว่า กินที่ KFC เสร็จแล้วออมเล็ตอาจจะไปกินอะไรต่อคะ อ้าวอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปไหนใช่ไหมกินเฟรนช์ฟรายเสร็จก็คือกลับบ้าน
เอ้ยเซเว่น
ไปเซเว่นแล้วของเฌอเบ็ทมีเท่าไหร่คะ เฌอเบ็ทมีเท่าไหร่ลูก
มี
มี10 บาท
ก็แต่ไม่ได้มีใครตัด
มี20 บาท โอ้มีตังค์เยอะเลยออมเล็ต โอ้ทำไมเป็นคนที่เก็บตังค์เก่งขนาดนี้ใครเป็นคนให้อ่ะ
เก็บตังค์
หนูเก็บตังค์เก่งเหรอไปเดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรคะเฌอเบ็ทเดี๋ยวมานี่ก่อนค่ะมานี่ก่อน
ไปค่ะ
วันนี้อยากกินเฟรนช์ฟรายเหรอ
ก็อยากกินไก่ด้วย
เหรอแต่มีตังค์เท่านี้กินเฟรนช์ฟรายก็พอโอเคไหม
ทำไมอ่ะ
กินแค่เฟรนช์ฟรายก็พอ พอไหมอ่ะใครจะเลี้ยงวันนี้ใครจะเลี้ยง ใครจะเลี้ยงก่อน ฮะใครจะเลี้ยง ใครจะเลี้ยง มองหน้าออมเล็ตแล้วนะไปพร้อมยัง พร้อมยังคะเดี๋ยวให้น้องเฌอเบ็ทไปสั่ง ให้น้องเฌอเบ็ทไปสั่งเฟรนช์ฟรายแล้วก็เอาเฟรนช์ฟรายอย่างเดียวพอไหม พอไหม เซตนี้ใหญ่มากเขาบอกว่ารับฟรีถัง อุ้ยเอาถังที่บ้านก็ได้10 บาทเดี๋ยวซื้อแค่นั้นก็พอแล้วลูกไม่ต้องเฮ้ยไม่ใช่ดิเอาโอซื้อปืนฉีดน้ำมาให้แล้ว ใช่ไหม ไม่เอาแล้วไปเฌอเบ็ทไปซื้อ ป่ะ
เอาเฟรนช์ฟราย
เอาเฟรนช์ฟรายเอาเฟรนช์ฟราย
แม็กซี่ด้วยทำไมอ่ะ
เอาเฟรนช์ฟรายอย่างเดียวก็พอ
แม็กซี่ด้วย
เฌอเบ็ทมีตังค์ไหม
เอาเฟรนช์ฟรายกับแม็กซี่ไหม
ไม่แม่อุ้ไม่ได้จ่ายนะเฌอเบ็ทจ่ายเองนะถ้าเฌอเบ็ทกินมาฟี่อ่ะ ไป
จ่ายเอง
ให้เฌอเบ็ทเขาจะ ซื้อเองนะคะ
ไปแล้วเป็น29 49 เฟรนช์ฟรายกับแม็กซี่ค่ะ
เป็นเซตไหนนะคะ
จะมี39 49 59ค่ะ
59คือใหญ่ใช่ไหมคะ เอาใหญ่ค่ะ
กลับบ้านกันไหมคะ
ทานนี้เนาะ ทานนี้เนาะ
ตอนนี้หิวมาก
โอเคทานนี้ค่ะจ่ายตังค์นะคะ ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนค่ะแค่นี้ก่อน ค่ะจ่ายตังค์ค่ะ เอาทำไมให้พี่ออมเล็ตจ่ายอ่ะ ฮะ พี่ออมเล็ตจ่ายนะไม่มีตังค์เหรอ โอ้ยดูพี่ออมเล็ตมีแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยที่น่าสงสารมากเก่งมาก จ่ายก่อนใช่ไหมอันเนี้ย โอ้ยจ่ายก่อนน่ารัก รักน้องไหมถามจริง รักเหรอ
บางครั้งบางคราว
นี่นะ เอาบางครั้งบางคราวเหรออ่ะไปเอาตังค์มาค่ะ นี่ออมเล็ตเขาซื้อเฟรนช์ฟรายเลี้ยงเฌอเบ็ทนะคะเดี๋ยวให้เฌอเบ็ท มาเอาเฟรนช์ฟรายเราไปหาที่นั่งกันเอานั่งตรงนี้เลยเหรอ ไปนั่งตรงนู้นดีกว่าลูกออมเล็ต เล็ตไปนั่งตรงนู้นกัน ไม่เอาค่ะ
หนูแค่เจอให้ดู
อ่ะไปนั่งตรงนู้น โอ้ตังเยอะเลยนะ ตังเยอะเลยอ่ะ
เหลือนิดเดียว
ไม่อยากเชื่อเลยอ่ะนี่ด้วยหรือเปล่า
ไม่มี
ฮะ เอา เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะออมเล็ต
เดี๋ยว เราไม่มีน้ำเป๊ปซี่เหรอ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นเซ็ตแม่อูก็ไม่รู้อ่ะไม่มีเหรอลูกเดี๋ยวแม่อูไปดูบินก่อนเฟรนช์ฟรายอย่างเดียว แล้วลูกไม่ได้สั่งลูกสั่งน้ำเป๊ปซี่ด้วยไม่ใช่เหรอ เอางั้นก็กินเท่านี้แหละ วันนี้เราจะกินเท่านี้พอนะ
ทำไมอ่ะ เวลาสั่ง
หนูต้องเลี้ยงพี่ออมเล็ตไหมหรือใครต้องจ่ายเนี่ยเฌอเบ็ทเก็บตังค์ได้แล้วค่ะ เก็บตังค์ก่อนไหมคะลูก เต็มเลย ออมเล็ตไม่กินเหรอ ไม่กินนะอันนี้เพราะว่าเฌอเบ็ทเขาซื้อนะออมเล็ตเขาไม่ได้อยากกินมากนะเขาก็เลย นั่งรอเนาะ อ่ะกินไปเฌอเบ็ท ไม่กินเห็นไหมพี่ไม่กินเห็นไหม
เผ็ดอ่ะ แล้วเผ็ดแบบตอนนี้นะ
เอา
เอ้า ถ้ากินไม่หมดอย่างนี้ก็ เอาตังค์มาให้เลย
เอาตังค์คืนพี่ออมเล็ตด้วยนะแบบเนี้ย
แมว
เอาไงดีออมเล็ต
เนี่ยเหลืออีกตั้งเยอะเนี่ย
แต่เฌอเบ็ทเป็นคนให้พี่ออมเล็ตจ่ายนะต้องจ่ายพี่ออมเล็ตนะเข้าใจไหม แล้วไม่กินแล้วเหรอแล้วออมเล็ตอ่ะก็ต้องมานั่งกินแทนแล้วเงินก็ไม่จ่ายใช่ไหมเนี่ย ไม่จ่ายเหรอ
ไม่เอา
ไม่จ่ายด้วยทำไมเอาเฌอเบ็ทกินเฟรนช์ฟรายแล้วไม่จ่ายอ่ะ
กินแค่สักแค่ไม่กี่ชิ้นเอง
ไหนบอกว่าอยากกินไง ฮะไหนบอกว่าอยากกินไง
ไม่อยาก
เอาเฌอเบ็ทแล้วที่หลังอย่าให้แม่อุ๊พามานะแม่อุ๊เหนื่อยนะพาแบบเนี้ย แล้วก็ไม่กินกินชิ้นสองชิ้นเอง
สารเลี้ยง
เออ อุตส่าห์เลี้ยงออมเล็ตเลี้ยงเหรอสรุป สรุปพี่ออมเล็ตเลี้ยงนะ
ตอนแรกเลี้ยงแต่กินไม่หมดเอาตังค์ให้พี่
เออต้องเอาตังค์มาให้พี่นี่พี่ออมเล็ตเขาคิดว่าเขาจะต้องเลี้ยงน้องเฌอเบ็ทนะนี่ เขายอมเลี้ยงน้องเลยนะ
ถ้ากินหมดอ่ะพี่จะเลี้ยงแต่ถ้ากินไม่หมดอ่ะพี่จะไม่เลี้ยง
อ่ะ อันนั้นก็ช่วยกันกินให้หมดช่วยกันกินให้หมดอุ้ยดูดิเฟรนช์ฟรายกรอบมากเลยนะ เลี้ยงให้หมดนะเฌอเบ็ทนะ เท่าไหร่นะออมเล็ต
59 บาท
59 บาทเลยนะคะทุกคนดู กินให้หมดนะเข้าใจไหม
จิ้มซอสมะเขือเทศ
จิ้มซอสกัน
กินตอนนี้
ทะเลาะกันเรื่องซอสอีกแล้ว แล้วสรุปเฌอเบ็ทไม่กินแล้วนะ
กินตอนนี้
อย่างของพี่หมดอ่ะ ทีหลัง ทีหลังก็กดมา ซอสอันนี้ซอสอะไรซอสพริกใช่ไหม ซอสมะเขือเทศ เอาเต็มปากเลยออมเล็ตน้องกินเต็มปากเลยดูดิ
จัดดิ
ยัดเต็มปากเลย ไหนบอกไม่กินไง
ก็มันบอกว่าให้กินนะ
แล้วพี่ออมเล็ตบอกว่าเลี้ยงไง ออมเล็ตเก่งมากเลยนะลูกตัวเท่านี้เลี้ยงน้องแล้ว น่ารักจังเลย แต่เฟรนช์ฟรายอร่อยนะ อร่อยมากเลย ไม่เหี่ยวเนาะ
ไปกดมาใหม่เนี่ย
เฌอเบ็ทไปกดมาไปกดซอสมาใหม่ค่ะ
ฮะ
อันนี้ของพี่เข้าใจไหม หมดแล้วออมเล็ตไม่ต้องกดแล้วลูก ทำไมมันไม่อร่อยเหรอซอสมะเขือเทศอ่ะ
ปกติจะไปกินซอสมะเขือเทศนะ
ดูทำไมดิใครปากไม่หยุดเลยนะออมเล็ต
ไม่อยากจ่ายไง
ไม่อยากจ่ายแต่กลืนขนาดนี้เนี่ยนะ ฮะ กินไม่หยุดเลยออมเล็ตดูดิ หิวหรือว่าไง หิวหรือเปล่า
อิ่มแล้ว
แต่น้องกินไม่หยุดเลยนะลูก
ก็ไม่อยากให้ไม่อยากจ่ายอะ
ไม่อยากจ่ายตังค์ นี่ก็เป็นคลิปแบบว่าเป็นเฟรนช์ฟรายที่แบบโหดมากเลยนะแล้วเฟรนช์ฟรายกันอร่อยด้วยนะ พอแล้วให้พี่ออมเล็ตไปกินมั่งลูก ได้ไหม ให้พี่ออมเล็ตกินไว้กินมั่ง กินไม่หยุดเลยนะ เฌอเบ็ทพอแล้วลูกหนูหิวเหรอหรือว่าไง หนูจะกินให้หมดเลยเหรอลูก หิวจริงจังนะ
ใจเย็นใจเย็น
ทีหลังแม่อูซื้อแบบ เฟรนช์ฟรายให้คนละกล่องนี้ดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เปลืองตังค์อันนี้49 59 บาทใช่ไหม พอไหมเอาแบบว่าพอไหมไม่ต้องกินไก่ โอเคเหรอ เหรอ กดไปล้างมือไป ไปล้างมือ
ฮะ
น่ากลัวดูออมเล็ตกินดูดิ โอเคนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะกินเฟรนช์ฟรายนะซึ่งออมเล็ตเป็นคนจ่ายให้น้องนะคะ แต่น้องก็ดันมางอนอีก ฝากปิดคลิปให้หน่อยค่ะทุกคน
เป็นคนได้เลยเหรอคะ
บ๊ายบายเต็มปากเลยไหนอ้าปากดิ โอ้ เต็มปากเลยอ่ะบ๊ายบายออมเล็ตอิ่มไหม อิ่มเหรอ
เดี๋ยวแค่นี้
โอเคเก่งมาก
น้ำอ่ะ
ไปขอแก้วน้ำเขาไป